ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว จี แอล ซี นะครับ สองสองศูนย์ ดี นะครับรถตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับได้มอบความไว้วางใจให้กับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับนำรถมาให้ทำการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งใน system นะครับในรถเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับมีเจ้าตัว SubWoofer นะครับมีไซส์ขนาด แปด นิ้วนะครับอยู่ที่ใต้แดชบอร์ดนะครับแต่เพื่อนสมาชิกบางท่านนะครับอยากจะได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับการฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับวันนี้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าหลังจากที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพื้นที่ใช้สอยครับเรายังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราไปดูตำแหน่งนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับติดตั้งตำแหน่งตรงไหนนะครับให้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเรามาดูครับหลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเห็นนะ เราก็จะเห็นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวตู้ซับนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้วนะครับของทางค่ายออดิสันนะครับเห็นไหมครับตำแหน่งมีความลงตัวพื้นที่ใช้สอยเราก็ยังนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วดูมาตรฐานในการไวสายนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูครับ ให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับและนอกจากนั้นครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้ Sound Stage อยู่บนแดชบอร์ดนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ
Arrive at Seven, the place feels good. No time to call you today.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบไฟนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องนะครับโปร่งใสนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ได้ soundstage อยู่บน dashboard นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิค ในการอัปเกรดระบบเสียงรถ Mercedes-Benz ตัว จี แอล ซี คันนี้ครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz ตัว จี แอล ซี นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงนะครับละเอียดที่ชัดเจนนะครับ ได้ character นะครับ เฉพาะนะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการอัปเกรดระบบเสียงในรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ